ครับสวัสดีครับ วันนี้พามาดูรถหรูนะครับ รถสปอร์ตนะครับ อะไรปาเจโร่เอ้ย รถสปอร์ตเขาเรียกอะไรนะ โอ้สวยงามครับภายใน แรมโบกินี่ นี่ ข้าวหอม จะไปจับใกล้แรมโบกินี่ดูภายใน สวยงามครับผม โอ้โหเบาะเหลืองสวย นี่ ว้าวพวงมาลัย สุดยอดหน้าจอ คันนี้น่าจะอยู่ 20 ล้าน แลมโบกีนี่นะครับ รถในฝันเลยนะครับ รถในฝันของคนทุกคนหลายคนนะครับ สปอร์ตแลมโบกินี่ หน้าจอดิจิตอลสวยงาม โอ้ฟ้าภายในสีเหลืองนะครับ สุดยอด สวยครับคันนี้ โอ้ แต่ง Kevlar ด้วยนะครับ แต่ง Kevlar ด้วยอะไรด้วย โอ้โห ว้าว อันนี้ราคา 20 ล้านกว่านะครับ ตกแต่งเครื่องสวยงาม ภายนอกสีแดงภายในสีเหลืองนะครับ